เรียนอาจารย์ประจำวิชา รายวิชา ภูมิปัญญาเพื่อคุณภาพชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำโครงงานเรื่องกระติบข้าวเหนียว หมู่บ้านล้มพุก ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม รายงานกลุ่มรายวิชา ภูมิปัญญาเพื่อคุณภาพชีวิต การทำกระติบข้าวเหนียว วันนี้พวกเราได้เดินทางไปที่หมู่บ้านล้มพุก หมู่ที่ 5 ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เพื่อศึกษาการทำกระติบข้าวเหนียว เมื่อไปถึงก็มีผู้ใหญ่บ้านในชุมชนมาต้อนรับ และพาพวกเราไปชมวิธีการทำงานอย่างใกล้ชิด ทำให้เราได้เห็นถึงภูมิปัญญาและความประณีตของชาวบ้านอย่างใกล้ๆครับ ที่มาและความสำคัญของการทำกระติบข้าวนะครับ บ้านล้มพุกนะครับเป็นหมู่บ้านที่มีการสานกระติบข้าวกันมาอย่างยาวนาน ถือเป็นอาชีพเสริมของชาวบ้านในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว กระติบข้าวไม่เป็นเพียงภาชนะเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสาน และสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่นำวัสดุธรรมชาติอย่างไม้ไผ่มาแปรรูปเป็นของใช้ที่มีคุณค่า สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และยังสามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีชื่อเสียงในประเทศได้ครับ วัตถุประสงค์มีดังนี้ครับ เพื่อศึกษากระบวนการทำกระติบข้าวของชาวบ้านล้มพุก เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อพัฒนาแนวคิดในการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชนครับ ความหมายของกระติบข้าว กระติบข้าวหรือกระติบเป็นภาชนะสำหรับใส่ข้าวเหนียว ทำจากไม้ไผ่สานด้วยลวดลายเฉพาะ ใช้กันทั่วไปในภาคอีสาน ลักษณะเด่นคือเก็บความร้อนได้ดี ป้องกันไม่ให้ข้าวเหนียวแห้งหรือบูดง่าย และมีความแข็งแรงและสวยงามครับ วิธีการสานกระติบข้าวมีทั้งหมด 6 วิธีดังนี้นะครับ 1นะครับ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้แก่ ไม้ไผ่ หวายหรือเชือก มีด คัตเตอร์ กรรไกร 2นะครับ ผ่าและเหลา ผ่าไม้ไผ่ออกเป็นเส้นยาวๆ ขนาดเท่ากัน เหลาให้บางและเรียบ เพื่อให้ง่ายต่อการสาน ตากแดดให้แห้งพอประมาณ เพื่อป้องกันเชื้อโรค เชื้อรา แมลงครับ 3นะครับ สานก้นกระติบหรือสานจากฐานหรือก้นกระติบก็ได้ครับ 4. สานลำตัวกระติบ เมื่อก้นกระติบเสร็จแล้ว จึงเริ่มยกขอบขึ้นให้สานเป็นทรงกระบอกหรือทรงสี่เหลี่ยม แต่ต้องสานให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวเหนียวหลุดหรือฝุ่นเข้าได้ 5. ตกแต่งขอบและทำฝา ใช้หวายพันรอบด้านบนให้เรียบร้อยและแข็งแรง สานฝาปิดแยกต่างหาก โดยใช้วิธีคล้ายกันกับก้นกระติบครับ แต่สานตื้น 6. ติดเชือก สายสะพาย บางกระติบนะครับมีการเจาะรูใส่เชือกและสายสะพายเพื่อพกพา ใช้เชือกฝ้ายหรือไนล่อน หรือว่าหวายพันให้แน่นก็ได้ครับ แต่ต้องทำให้ถูกวิธีนะครับ เพราะว่าไม่งั้นกระติบจะไม่สามารถใช้งานได้หรือมีการชำรุดได้ง่ายครับ
การวิเคราะห์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรม เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ด้านสังคม เสริมสร้างความร่วมมือระหว่างชาวบ้าน รวมกลุ่มของกลุ่มแม่บ้านหรือผู้สูงอายุ ด้านสิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุจากธรรมชาติ ไม้ไผ่ ซึ่งสามารถย่อยสลายได้ ไม่ใช้พลาสติก ลดปัญหาขยะ และลดการปล่อยคาร์บอน ด้านเศรษฐกิจ เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้ชุมชน สามารถต่อยอดเป็นสินค้าโอท็อปหรือของฝากนักท่องเที่ยวได้ และคุณค่าของการทำกระติบข้าว เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมให้เยาวชนมีจิตสำนึก อนุรักษ์ของดีบ้านตนเอง เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ให้ทั้งความรู้และรายได้ เป็นตัวอย่างของการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าและยั่งยืนค่ะ เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ รู้ไหมคะว่าทำไมกระติบข้าวถึงเก็บข้าวเหนียวได้นาน เพราะไม้ไผ่มีคุณสมบัติระบายอากาศได้ดี ไม่ทำให้ข้าวอับชื้น โครงสร้างการสานแบบโป่ง ช่วยให้ข้าวไม่บูดง่าย และไม้ไผ่ยังเป็นฉนวนธรรมชาติ เก็บความร้อนได้พอดี ไม่ร้อนเกินไป ที่สำคัญไม่มีสารเคมีตกค้าง ปลอดภัยต่อการใส่อาหาร นี่แหละค่ะ เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้กระติบข้าวทั้งดีต่อสุขภาพ และดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ภาชนะธรรมดา แต่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ผสานธรรมชาติกับวัฒนธรรมอย่างลงตัว ทั้งสวยงาม ใช้ประโยชน์ได้จริง และยังต่อยอดสู่สินค้าเชิงเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน ที่สำคัญยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และภาคภูมิใจ กระติบข้าวบ้านลุมพุกเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยคุณค่า
แล้วคุณรู้หรือไม่ครับ ทำไมจึงใช้ไม้ไผ่ในการทำกระติบข้าว
เพราะหาได้ง่ายจากท้องถิ่น แข็งแรง เบา ระบายอากาศได้ดี และย่อยสลายได้
แล้วทำไมเราถึงควรอนุรักษ์การทำกระติบข้าวไว้ล่ะครับ
เพราะเป็นภูมิปัญญาที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมอีสาน
แล้วรู้หรือไม่ครับว่ากระติบข้าวสามารถใช้งานได้นานแค่ไหนล่ะครับ
อยู่ที่การใช้งาน การเก็บรักษา ถ้าเก็บรักษาดีจะสามารถใช้ได้นานหลายปีเลยค่ะ